ส่วนในช่วงเข้าเวรช่วงแรกนี้นะครับนอกเหนือจากแชร์ topic กันแล้วนะครับเราจะแนะนำหนังสือกันด้วยเล่มนี้นะครับ You Sadly Smile in the Profile Picture ครับคนเขียนชื่อว่าพี่เบนซ์ธนชาติครับปัจจุบันพี่เบนซ์ธนชาติเนี่ยเป็นผู้กำกับอยู่ที่ Salmon House ด้วยหนังสือเล่มเนี้ยก็จะเป็นอารมณ์นั้นเลยจะเป็นอารมณ์จิกกัดสังคมเสียดสีสังคมพูดแบบตรงไปตรงมาเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเล่มนี้คือมันตัวหนังสือน้อยเว้ยพวกเราอันนี้มันเป็นเรื่องสั้นนะเรื่องสั้นเล็กๆจบประมาณ สามสี่ หน้าก็จะจบแล้วนะครับซอยถี่ๆไปเรื่อยๆอ่าเช่นบทนี้มันจะพูดเกี่ยวกับงานแต่งงานที่แบบพิธีกรก็จะถามคำถามเดิมๆเจ้าบ่าวก็จะตอบเดิมๆว่าอ๋อประทับใจเขาตรงที่เขาเอาใจใส่เราครับเขาก็จะพูดว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่ตอบแบบจริงจังวะตอบแบบความคิดเราจริงๆอ่ะเช่นทันชนกจับชัยพลใส่ท่าเยอรมันซูเพกตกจากเวทีกระแทกเค้กแต่งงานเละเป็นเสี่ยงๆแขกกระจายไปคนละทิศคนละทางทั้งงานเงียบสนิททันชนกหันไปหาพิธีกรที่ตอนนี้สงบปากสงบคำลงมาก เงียบทำเหี้ยอะไรรันงานต่อตามสคริปต์สิอีสัตว์ นี่มันเป็นอย่างนี้จริงเว้ยแล้วมันเป็นอย่างนี้ทุกบทเลยไอ้เหี้ยอ่านมันมากอ่านสนุกมากสุดท้ายตอนจบก็คือชัยโยทันชนกคิดว่าหลังจบงานนี้จะชวนเพื่อนเจ้าสาวไปนั่งต่อที่ร้านเหล้าบ๊วยร้านไหนดีทันชนกพ่นควันออกฟุ้งกระจายเธอขมคอถุยน้ำลายลงข้างเวทีเนี่ยแบบนี้แล้วเป็นแบบนี้ทุกบทเลยดีมากนะครับซึ่งมันมีสองเล่มนะพวกเรามันมีสองเล่มมันเหมือนกันเลยมันแค่เป็นเล่มหนึ่งเล่มสองไม่ได้มีความต่อเนื่องกันแต่ว่าเป็นแบบเดียวกันนะครับก็คือเป็นเรื่องสั้นแล้วก็พูดจาตรงไปตรงมาวินิจฉัยก็จะเป็นช่วงที่เรารับสายหน้าไมค์พี่โอมเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องพี่โอมน่าสนใจจริงๆเลยนะครับมีประสบการณ์เป็นเอดส์เทียมคือยังไงพี่
ครับ ย้อนกลับไปสักประมาณช่วงมหาวิทยาลัยปีสี่เราก็อยากซื้อบริการทางเพศ
ครับ
หลังจากมีอะไรกับสาวบริการไปสักหนึ่งอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์ เราก็เข้าคลาสเรียนตามปกติ ระหว่างที่เราเรียนกันเราก็นั่งคุยเล่นกับเพื่อน จังหวะเราคุยเล่นกันอะไรไป เราแลบลิ้นให้เพื่อน เพื่อนทักเลย ไอโอม ทำไมลิ้นมึงเป็นฝ้าวะ เฮ้ยลิ้นข้างๆมึงบวมด้วยเนี่ย มึงเป็นร้อนในปะเนี่ย ไอเราก็อ้าวชิบหายแล้วชีวิตกูไม่เคยเป็นร้อนใน เริ่มคิดย้อนกลับไป เมื่ออาทิตย์ก่อนกูแม่งตึมมาซะหนักด้วย ใช่ปะวะกูใช่ปะวะ เราก็โลกแบบนี้มันน่าอายเนาะพอย้อนกลับไปก็เกือบเกือบสิบกว่าปีแล้วเนาะมันน่าอาย
อืม อืม
ไอเราก็ search Google เงียบๆ search ไป search มา เอออาการมันชัดขึ้นเรื่อยๆ ไอ้ห่าตัวร้อนเว้ย เป็นหวัดชัดแล้วกูว่ากูใช่แล้วกูพลาดแล้วแหละ ก็โทรเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนรัก ถ้าวันหนึ่งกูเป็นอะไรไปอ่ะกล้องกูยกให้มึงหมดเลยนะเว้ยอุปกรณ์ทุกอย่างมึงเอาไปได้เลย
อ๋อทำพิ
สั่งเสียเรียบร้อย
ทำพินัยกรรมเรียบร้อยสั่งเสียแล้ว
ทำพินัยกรรม เรียบร้อย แต่คือหมอก็ไม่ไปตรวจนะ ก็ไม่ไปตรวจเลือดไม่ไปอะไร จนวันหนึ่งผม คิดไม่ตกก็จะมีผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ผมสนิทมากๆเลยครับเอาวะไม่รู้จะคุยกับใครละก็เข้าไปหาผู้ใหญ่คนนี้ที่เรารู้จักก็เล่าให้เขาฟังว่าผมคิดว่าผมไม่น่าจะอยู่นานแล้วว่ะผมบอกเนี่ยตอนนี้ตัวผมร้อนมากเลยเขาก็เอามือมาอังหัวเราอังเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นสิ่งที่เขาก็ทำต่อมาคือเขาตบหัวเราเต็มแรงเลย แล้วเขาบอกว่ามันไม่ได้ร้อนเลยสักนิดผมก็พูดตรงๆนะบอกว่าผมมา search อาการเอดส์มาผมค้นคว้าอาการเอดส์มาผมตรงทุกอย่างเลยนะแต่ผมอ่ะไม่ท้องเสียว่ะเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมล่ะเอายาเนี่ยไปกินวันละสี่เม็ดในใจลึกๆเออช่างมันเถอะจะตายห่าอยู่แล้วกินกินไปไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ช่างแม่งมันกลับมาถึงก็กินตื่นเช้ามาก็กินไปอีกสี่เม็ดพอตกเย็นปวดท้องผมชัดแล้วกูอาการปวดท้องกูมาแล้วเป็นไงก็เป็นเข้าห้องน้ำขี้เลยโอ้โหมันไหลแบบถ่ายสองสามรอบแต่เชื่อไหมครับว่าหลังจากที่ผมขี้ปุ๊บเนี่ยดีขึ้นก็เลยโทรไปถามเขาว่าให้ยาอะไรผมมา เขาบอกเขาให้ยาเขียวตาใบห่อผมมา คือยาแก้ร้อนในกระหายน้ำมันเป็นยาระบายอ่อนๆกินแล้วดีขึ้นไหมลูกผมบอกหายเอดผมหายเลย สรุปแล้วผมไม่ได้เป็นเอด ผมเป็นร้อนในผมเครียดคือคนเราเครียดเครียดแล้วไม่ขี้
อืมอืม
พอไม่ขี้มันก็อั้นอยู่ข้างในแล้วความที่มันอั้นข้างในมันร้อนไง
อืม
ผมเลยรู้ว่าเอดรักษาได้ด้วยขี้ ต้องไปขี้ก่อนแล้วจะไม่เป็นเอด
<laughs> คิดมากไปเองเป็นคนจิตตกเป็นคนจิตตกว่างั้นเถอะคือจริงๆอ่ะมันมีคนอาการแบบนี้จริงแล้วยิ่งตอนกังวลอ่ะ
จริง
แม่งบอกใครไม่ได้นะเว้ยอ่ะจริงๆอ่ะเดี๋ยวให้ความรู้ก่อนณปัจจุบันน่ะถ้าใครมีปัญหาแบบนี้นะเว้ยที่แบบอ่ะอาจจะแบบอุบัติเหตุถุงแตกหรืออะไรก็ตามแต่ที่ทำให้มันเกิดอาการสุ่มเสี่ยงอ่ะเขามีคลินิกที่เรียกว่าคลินิกนิรนามนะ เราสามารถไปคลินิกนิรนามได้พี่รู้สึกว่ามันมีหลาย location นะน่าจะมีแบบต่างจังหวัดด้วยไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าไปแล้วสบายใจไปแล้วไม่ต้องกังวลว่า ฉันจะเป็นตัวประหลาดหรือฉันจะเป็นคนติดโรคอะไรเลยมันสะอาดปลอดภัยแล้วก็ไม่มีการบันทึกประวัติของเราลองได้ดีกว่า search ทางอินเทอร์เน็ตบางทีได้ข้อเท็จจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่าแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นอุทาหรณ์ของเรื่องนี้ของคุณโอมที่มาพูดให้เราฟังคือเฮ้ยมีเซ็กก็ safe sex สิวะใส่ถุงยางแค่นั้นเองมันไม่ได้ยากเว้ย วัยรุ่นก็ให้ความรู้เขาหน่อยว่าเฮ้ยมันไม่ปลอดภัยนะหนึ่งมันมีลูกก่อนวัยอันควรเราอาจจะไม่สามารถเลี้ยงเขาได้สองมันมีโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์มากมายมันต้องบอกเขาให้ลึกซึ้งเพราะว่าเทคโนโลยีมันไปไกลมากจริงๆอะครับเราสามารถดูคลิปโป๊กันได้ผ่านโทรศัพท์อย่างง่ายดายมากว่าป้าอูฉะนั้นสอนเขาดีกว่าว่าเราป้องกันยังไงในการมีเพศสัมพันธ์ไม่ใช่หลีกเลี่ยงอะสุดท้ายไปลองผิดลองถูกปัญหามันเกิดขึ้นแล้วมันแก้ไม่ทันนะครับเอาจริงๆผมเคยถุงแตกทีนึงนะเว้ย แต่ว่าไม่เครียดมาก เพราะว่าถุงแตกกับกระป๋อง
อ๋อ
อ่ะถุงแตกเนี่ยหลายคนไม่รู้นะเว้ยว่ามันเป็นยังไงให้ความรู้ไว้ก่อน ผมเคยเข้าใจว่าคำว่าถุงแตกอ่ะมันคือแบบเช็คแล้วมันมีน้ำรั่วออกมาอันนั้นคือถุงรั่วถุงแตกอ่ะคือควักออกมาแม่งเหลือแค่แหวนเลย แม่งเหลือแค่แหวนอ่ะสมมตินี่ดุ้นใช่ป่ะแม่งเหลือแค่แหวนข้างล่างเลยอ่ะแล้วข้างบนแม่งหายไปหมดเลยอ่ะแต่ตอนนั้นโชคดีมากมันคือกระป๋อง มันบีบรัดมากกูพูดเหี้ยอะไรออกรายการไปวะเนี่ย <laughs> ไอ้กระป๋องอะลักษณะแม่งเหมือนเนื้อหมูเลยเว้ยแม่งเหมือนเนื้อหมูเป็นก้อนเนี้ยแล้วก็มีรู ให้เราลองลองลองทำกิจกรรมไปใช่ป่ะพอเสร็จแล้วอะลูกๆเราแม่งก็อยู่ข้างในก็ต้องทำความสะอาดมันนึกออกป่ะวิธีการทำความสะอาดคืออ้าวเราก็จะทำให้มันสะอาดเราก็จะแหวะมันออกมา ปรากฏแหวะออกมา แบะ ลูกกูเนี่ยแม่งพุ่งขึ้นคิ้วกูตรงเนี้ยปึ๊ด ไอ้เหี้ยอีกนิดนึงบอด หลังจากนั้น ก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยแต่มีครั้งหนึ่งใส่ถุงยาง เพราะว่าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเวลาใส่ถุงยางแล้วลองไงเนี่ย จริงๆกูไม่ควรเล่านะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ซื้อถุงยางให้มันเป็นแบบมัน
พอดีตัว
คุณภาพไม่ <laughs>